ณัฐวุฒิใสเกลือ ก็พยายามย้ำนะครับเรื่องความเห็นกับผมไอ้นั่นเรื่องเล็ก แต่เรื่องใหญ่ที่สุดก็คือว่าที่ผมบอกว่าณัฐวุฒิเนี่ยต้องทำอะไรที่มากกว่านี้ เพราะเนี่ยนะครับตำแหน่งผอ.ครอบครัวเพื่อไทยเนี่ย ความจริงครอบครัวเพื่อไทยมันมีสองคนเท่านั้นนะที่มีตำแหน่ง หัวหน้าครอบครัวก็คือคุณอุ๊งอิ๊งผอ.ครอบครัวก็คือคุณณัฐวุฒิแล้วก็ใช้ภารกิจ ในเรื่องการหาเสียงเลือกตั้ง โดยเฉพาะเท่านั้น ณัฐวุฒิเป็นกำลังสำคัญบนเวทีปราศัย ตั้งแต่เรื่องการประกาศตามเสื้อแดงกลับบ้านเรื่องกับคุณอุ๊งอิ๊ง ประกาศจะแก้ไขกฎหมายปปชเรื่องการฟ้องได้ตรงต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ประกาศทวงความยุติธรรมให้กับคนที่ตาย ประกาศนี่ครับเรื่องลืออัวกรณีของ ไอ้ธาริศเพ็งดิษฐ์แถลงก่อนที่จะต้องคำพิพากษา คือสรุปความก็คือว่า คุณต้องปฏิเสธอย่างแข็งขัน
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้อธิบายว่าเดินมาส่งในวันที่สุดทางแล้ว
อืม
แล้วก็เห็นว่าเศรษฐาทวีสิน จะตั้งรัฐบาลได้แล้ว
อืม
และเข้าใจที่พรรคเพื่อไทยต้องเลือกอย่างนั้นแล้วเพียงแต่ตัวเองไม่เห็นด้วย ก็ตัดสินใจยุติบทบาท ในตำแหน่งผอ.ครอบครัว พรรคเพื่อไทย ผมเนี่ยเห็นว่า ความเป็นณัฐวุฒิที่ประกาศเป็นนักสู้และก็อยู่ในสนามรบและก็สนามรบนั้น มันมีคนตายเป็นร้อยบาดเจ็บ สองพัน สูญสิ้นอิสรภาพนับไม่ถ้วนนั้น เขาควรที่จะทำมากกว่านี้ เขาควรที่จะได้แสดงจุดยืนตั้งแต่ในพรรค ว่าพรรคเพื่อไทยจะไปจับมือ กับพรรคการเมืองที่เขาประกาศว่าไม่จับมืออย่างรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐไม่ได้
ค่ะ
นี่มีหนำซ้ำตัวเองเป็นตัวการคนหนึ่งที่ขึ้นเวทีปราศัยไล่หนูตีงูเห่าลงภาคใต้ก็ไม่เอาประชาธิปัตย์
อืม อืม
แต่ว่าสองพรรคหลักเนี้ยที่ตัวเองโพสต์หรือว่าปราศัยพูดจุดยืนสารพัด
ค่ะ
คุณทำเพียงแค่ว่ามาส่งวันพรุ่งนี้เขาจะได้เป็นนายก
อืม
ผมมาส่งได้เพียงแค่นี้
ส่งให้ไปจับมือกับ
อ่า
พรรคที่เคยถูกกล่าวหาว่าเป็นเผด็จการ
อ่า อ่า และกล่าวหาสารพัดบนเวทีปราศัยปลุกให้ผู้คนหลงเชื่อกันทั้งหมด
อืม
หลายคนก็ไปสะดุดี ผมบอกว่า ณัฐวุฒิทำได้มากกว่านี้ไหม
ต้องถึงขนาดไหนคะ
คุณต้องประกาศตั้งแต่เดิมคุณต้องยืนซดเลย คือผมไม่ต้องการมายกตัวอย่างสมัยผมอยู่เนี่ยผมก็ซดเลยนะ ถ้าอะไรที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยนะ แล้ววันนี้คุณเป็นตัวหลักไง ประดิษฐ์คำพูดไพเราะหวานหูเนี่ย นี่ซึ่งหน้ารายการไหนจัดให้เขาไปผมไปกับผมเดี๋ยวชี้กันต่อหน้าเลย หลากหลายเรื่องราว คือผมนี่เผชิญหน้ากันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าคุณทำได้แค่นี้เห็นว่าเศรษฐามาถึงเส้นทางแล้ว มามาถึงปลายทางแล้ว
อืม
นะครับไปเพียงว่าไปไปด้วยไม่ได้
ค่ะ
ให้ คุณต้องยืนขวางตั้งแต่ต้นทาง คุณไปปลุกว่าจับมือกับใครไม่จับมือกับใครไม่เอาสองลุงไม่เอาสามปอ แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์เรื่องการต้องต่อสู้ของพี่น้องคนเสื้อแดงมา แล้วบัดนี้คุณทำได้แค่นี้
เข้าใจ
อ่า
เข้าใจพรรคเพื่อไทย
ที เข้าใจพรรคเพื่อไทยคุณเข้าใจได้ยังไง แล้วก็พูดเอาดีว่าผมออกมาจะไม่เฟี้ยงก้อนหินใส่พรรค
อืม
นี่คนเฟี้ยงก้อนหิน เพราะมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัว ถ้ามันเรื่องส่วนตัวเนี่ยครับไปเฟี้ยงก้อนหินใช้ไม่ได้แต่นี่มันเป็นเรื่องชีวิตของประชาชน มีประชาชนอยู่ในสมการความคิดไหม พรรคเป็นเรื่องของ องค์กรทางการเมือง องค์กรทางการเมืองไม่รักษาจุดยืนของตัวเองเนี่ย แค่เฟี้ยงหินใส่ก็บุญตายหาแล้วนะ
อืม
คำว่าเฟี้ยงหินก็คือหมายความว่าต้องแสดงจุดยืนที่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำกระบัดสัตย์และการกระบัดสัตย์นั้นมันเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายและได้ตายไปแล้วกว่าร้อยศพบาดเจ็บสองพันสูญสิ้นอิสรภาพนับไม่ถ้วนคุณมาพูดหล่อหาหาอะไร นะครับคือผมไม่เห็นด้วย คือหมายความว่าคุณต้องแสดงจุดยืนกว่าการไม่ยอมรับ แต่นี่เข้าใจเห็นใจมาส่งแล้วก็ดูดีกัน
อืม
คือการเมืองมันเป็นแบบนี้ได้อะ คุณก็บอกรักษาไมตรีไมตรีอะไร
อืม
ก็คุณไปบอกประชาชนในคนก็หลงเชื่อมากากบาทอ่ะ แล้วก็ไปทำตรงกันข้าม บอกว่าไม่จับมือกับรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐโอ้ปราศัยถล่มหนักที่สุด ประกาศเป็นนักสู้สูงสุด คุณคุณทำได้แค่นี้
อืม
ประดิษฐ์คำโอ้โหเนี่ยนะครับ ผมบอกว่า ไม่ได้เกี่ยวว่าจะไม่มีความรู้สึกไงไม่สนใจอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ แล้วยังไงก็ได้อ้าวแต่ผมไม่ทนไม่ได้กับพฤติกรรมแบบนี้ไง
อืม คือคุณจตุพรกำลังจะบอกว่าถ้ามันขัดต่อหลักการหรืออุดมการณ์ที่ยืนแม้คนคนนั้นจะเป็นเพื่อนกันคุณก็ต้องกล้าที่จะบอกและสั่งหรือ
ก็ปีปีห้าศูนย์ลองไปดูเทปเก่าๆเนี่ย ที่ปราศัยท่ามกลางสายฝนที่สนามหลวง ณัฐวุฒิเองก็พูดไม่ใช่เลยว่าวันหนึ่งถ้าทักษิณชินวัตรไปร่วมมือกับเผด็จการเนี่ยผมเนี่ยแหละจะปราศัยขับไล่ นี่วันนี้ประชาธิปไตยหมดแล้วใช่ไหม
ไม่เขวี้ยงหินใส่บ้านตัวเอง
ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่อง
จะไม่หันกลับไป
คือผมคิดว่า
ค่ะ
ผมผมคิดว่าอย่างนี้นะ คือเวลาทำอะไรมันต้องสมน้ำสมเนื้อกันนะ
อืม
คือถึงพูดถึงจะถึงจะบอกว่าเข้าใจเนี่ยนะก็โอเคก็ก็เข้าใจเนี่ย
เข้าใจ ค่ะ
ได้ไหม แต่ว่าเข้าใจเนี่ยบนพื้นฐานเข้าใจอะไรอ่ะ เข้าใจว่าต้องมีอำนาจอ่ะเข้าใจว่าเพื่อไทยต้องเป็นรัฐบาลเข้าใจว่าเศรษฐาต้องเป็นนายก
รัฐบาล ค่ะ
นี่คือความเข้าใจอ่ะ
อืม
วันนี้ณัฐวุฒิสายเกลือโง่เรื่องประชาธิปไตยอ่ะ
อืม
เฮ้ยไอ้เต้นมึงโง่เรื่องนี้จริงๆเหรอวะ นี่ถามเลย คือคือคือไหนมึงฉลาดเรื่องประชาธิปไตยมาตั้งนานวางหลักการโยงซ้ายโยงขวาโน่นนี่อะไร วันนี้ เข้าใจ แล้วก็โง่เรื่องประชาธิปไตย ที่พูดไปในรายการเมื่อกี้เนี่ยวันนี้มันเกิดวิกฤตที่เลวร้ายที่สุดคือทุกคนแม่งทิ้งประชาชน
อืม
นี่ไปคิดเอาว่าอยู่ในข่ายนี้หรือเปล่า นี่ไม่ค่อยอยากไปยุ่งหรอกในเรื่องพรรคเพื่อไทยอะไรเขาเนี่ยแต่ว่า
ค่ะ
วันนี้คือประเด็นสิ่งที่เลวร้ายมันเกิดขึ้นกับประชาชน และไอ้คนคนหนึ่งประกาศว่าเป็นแกนนำประชาชนเสือกบอกว่าเข้าใจ มึงเข้าใจอะไรเข้าใจอำนาจเข้าใจประชาธิปไตยเข้าใจอำนาจอธิปไตยของปวงชน
อืม
ถึงที่สุดคุณค่าอยู่ตรงไหนวะ เอาความเป็นคนเหมือนกันนะไม่เกี่ยวอะ เอาคุณกับผมเนี่ยเอาความเป็นคนเนี่ย
อืม
ที่เดินบนถนนการเมืองภาคประชาชนน่ะ ความเป็นคนบนถนนการเมืองภาคประชาชนอยู่ตรงไหน นี่ไม่ได้ว่าเรื่องมันจะมีผลประโยชน์ไม่มีผลประโยชน์นะ แต่ว่า ถ้าเป็นคนในประเภทแนวนี้เหมือนกันเนี่ยมันมองกันได้
อืม
มันมองกันได้แต่ว่า ปัญหาก็คือว่า เราต่อสู้กันบนพื้นฐานที่มีประชาชนเหมือนกัน
ค่ะ
มีแนวคิดทางการเมืองอาจจะแตกต่างกัน แต่มันมันไม่ควรมีใครทำร้ายประชาชนไหม มันไม่ควรมีใครที่ทิ้งประชาชนไหม วันนี้ก็เห็นแล้วว่าทุนแม่งก็ทิ้งประชาชน นักการเมืองก็ทิ้งประชาชนและวันนี้มึงก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองมึงไม่ได้เป็นนักการเมืองอะ สถานะอย่างมึงยังทิ้งประชาชนอีกอะ นี่คุยแบบแบบเอา การเมืองภาคประชาชนเหมือนกัน
อืม
นี่เสร็จภารกิจทางการเมืองไม่เคย ข้องแวะกับนักการเมืองไม่เคยข้องเกี่ยวกับนะไม่เคยขอไม่เคยอะไรทั้งสิ้นคดงคดีกูไม่ขอใครกูว่างกูตรงเนี้ย แต่ว่า มันควรไหม มันควรไหมในช่วงที่แม่งเป็นหัวเรี่ยวหัวต่อของบ้านเมืองอย่างเงี้ย วันนี้ถ้าพลิกอีกนิดเดียวนะแข็งอีกนิดเดียวนะผมฟันธงแล้วประชาชนแม่งชนะ
ค่ะ อืม
เอาพลิกอีกนิดเดียวเนี่ย ถ้ายืนแข็งแข็งกันอีกนิดเดียวเนี่ยอีกไม่เกินเดือนเนี่ยประชาชนชนะเป็นใหญ่ในแผ่นดินนี้แน่นอน
อืม
คือปัญหาคือความอยาก
อืม
คือทุกคนพูดเรื่องการกลืนเลือด
ค่ะ
แต่ไม่มีใครบอกว่าเลือดตัวเองเลยนะ
อืม
เออ
มันคือเลือดประชาชนทั้งสิ้น เป็นเลือดมาจากความไว้เนื้อเชื่อใจ คือมันกลายเป็นว่า ขึ้นชื่อว่าพรรคการเมืองเนี่ย
อืม
นะครับว่าเป็นบ้านเนี่ยไม่เฟี้ยงใส่ ถ้ามันไปทำระยำอัปเปรีย นะครับแล้วก็ใช้มาตรฐานนั้นเนี่ย เราที่สำคัญที่สุดผมออกมาผมก็วิพากษ์วิจารณ์ตามเนื้อผ้า
ค่ะ
แล้วณัฐวุฒิเองก็ประกาศทุกเวที
อืม
ไม่จับมือกับพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์สามปสวจนพินาศย่อยยับหมด
อืม
วันนี้บอกมามาภารกิจจบแล้วมาส่งวันสุดท้าย
แล้วก็เชื่อมั่นว่าจะจับมือจัดตั้งรัฐบาลได้
ได้เชื่อมันสำเร็จทุกอย่าง
อืม
ผมว่ามันไม่แฟร์กับประชาชนนะ
อืม
คือเขากับผมเนี่ยฟาดกันได้ทุกที่ผมไม่สนใจอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมรับพฤติกรรมไม่ได้
อืม
ถ้าเป็นผมนะผมฟาดตั้งแต่วันแรกผมไม่รับคือไม่รับนะ
ค่ะ
ผมเองก็เห็นว่าทัศนีบูรณุปกรณ์เขาฟาดตั้งแต่วันแรก
อืม
เขาจุดยืนชัดเจนไม่มีอะไรสลับซับซ้อน และเขาก็ไม่ได้อยู่ในบทบาทที่ไปปลุกผู้คนให้มีใครมาหลงเชื่ออะไร เพียงแต่ว่า นะครับหลายคนก็บอกว่าแค่นี้มันก็พอคือคุณทำได้มากกว่านี้
อืม
คุณสามารถแสดงจุดยืนและเสียงคุณก็จะดัง
ค่ะ
สำเร็จหรือไม่สำเร็จไม่เกี่ยว
ค่ะ
แต่ว่าได้แสดงจุดยืนแล้ว ว่าข้าพเจ้าได้พูดบนเวทีปราศัยดังต่อไปนี้ มีอาจที่จะรับได้และเห็นว่าพรรคไม่ควรที่จะไปดำเนินการอย่างนี้
อืม
แต่ไม่ใช่ว่ามาส่งคิดว่าสำเร็จแต่ว่าไปด้วยไม่ได้
อืม
มันความรับผิดชอบมันคือถ้าเป็นนักเลือกตั้ง ที่มีสำนึกบ้างเนี่ยผมอาจจะไม่ไม่ไม่ติดใจนะ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่คนที่ปลุกประชาชนตามเสื้อแดงกลับบ้านประกาศเรียกร้องทวงความยุติธรรมทั้งปวง
อืม
ถ้าคุณบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการสลายขั้วสลายสีสลายความขัดแย้งเนี่ย ผมจะไปว่าอะไรคุณ แต่นี่ปลุกทุกวันปลุกไม่เลิก แล้วก็สุดท้ายเป็นยังไงพอถึงเวลากลับหลังหัน แล้วก็บอกมาส่งได้ไปแล้วนี่
อืม
เอาไม่ไปด้วย ดีทุกทิศทางมันเป็นอย่างนี้ได้ไงความรับผิดชอบของมนุษย์เรา
สิ่งที่คุณจตุพรคาดหวังอยากจะได้จากนักประชาธิปไตยที่ชื่อณัฐวุฒิเนี่ยเขาก็ได้อธิบายโดยตัวแล้วว่าไม่มันคือบ้านหลังนึงอ่ะมีแต่พี่น้องกันทั้งนั้นที่อยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือไม่ร่วมด้วยแล้วขอไม่วิพากษ์วิจารณ์ในทำนองประมาณนั้นนะคะ
คือถ้าเรื่องนี้นะครับพฤติกรรมส่วนตัวเนี่ย
ค่ะ
ไม่ยุ่งกันได้นะ แต่พฤติกรรมส่วนรวมเนี่ย
อืม
พฤติกรรมเรื่องชาติบ้านเมืองเนี่ย พฤติกรรมเรื่องจุดยืนน่ะพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับความตายของผู้คน นะครับพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้ พฤติกรรมที่จะต้องตระบัดสัตย์เนี่ย ไอ้อย่างนี้ไม่ยุ่งอ่ะ ไอ้อย่างนี้วิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจึงบอกว่าไอ้นั่นมันไม่ใช่บ้าน แต่มันคือพรรคการเมือง ที่เป็นจุดศูนย์รวมแห่งศรัทธาของผู้คนในการไปกวาดต้อนว่าตัวเองเชื่ออย่างไร จะทำอย่างไรและคนหลงเชื่อ มันจะแตกต่างไปจากบ้านส่วนตัวของตัวเอง ที่ไปวิพากษ์ไม่มีเรื่องส่วนตัวใดๆเลย แต่ว่ามันเป็นเรื่องหลักการคุณก็พยายามสร้างสมมติฐานว่าเหตุที่ไม่แสดงความคิดเห็นไม่ต้องการเอาหินไปเฟี้ยง ใส่บ้านตัวเองคุณก็ไปทำพรรคใหม่อยู่ในที่เจ๊งไม่เป็นท่าอยู่เนี่ยเส้นทางใหม่ ไอ้เป็นไอ้ไอ้พรรคที่ทำการใหม่เรียบร้อยถ้าคุณศรัทธากับพรรคจริงคุณจะไปตั้งพรรคใหม่ทำไม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมยังบอกว่าการอธิบายอะไรเนี่ยก็คนที่กระแทกโครมโครมเป็นผมอะ
อืม
และผมก็ไม่ได้กระแทกเรื่องส่วนตัวกับใครนะ เรียกชื่อก็ยังให้เกียรติตำแหน่งหน้าที่กันอยู่ แต่ว่าหลักการที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ย เมื่อคุณปลุกผู้คนดูเทปเก่าๆไม่ต้องไม่ต้องถอยไปปีไหนเอาปีเนี้ย บนทุกเวทีที่ปลุกกันปลุกกันปลุกกัน และสุดท้ายคุณแสดงความรับผิดชอบมาส่งให้เขาได้เป็น โดยการไปจับมือกับไอ้พรรคที่คุณประกาศว่าไม่จับมือ แล้วแล้วประชาชนอยู่ตรงไหนแล้วก็บอกวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ไม่อยากเฟี้ยงก้อนหินใส่
ไม่มันเป็นเรื่อง
แล้วผมเป็นคนเฟี้ยงก้อนหินอยู่อ่ะ
เป็นเรื่องประชาธิปไตยนะ
คุณพูดหมายถึงใครอ่ะ
คือลักษณะเหมือน
ไม่นิดเดียวคือหลักการมันง่ายๆแค่นี้นะณัฐวุฒิเนี่ยเขา
ค่ะ
ปฏิเสธอะไรที่ไม่ใช่ประชาธิปไตย ทั้งในหลักการและก็เนื้อหาและ รายละเอียด
อืม
ปัญหามันอยู่ตรงนี้
อืม
วันนี้สิ่งที่เพื่อไทยทำเนี่ย ผมเข้าใจว่าถ้ามองเนี่ยมันไม่ใช่ประชาธิปไตย
ค่ะ
ทั้งในหลักการในรายละเอียดเนี่ยอะไรต่างๆพวกนี้ ฉะนั้น เมื่อเขา ด่าสิ่งที่ไม่ใช่ประชาธิปไตย ไม่ใช่ด่าอย่างเดียวนะเหยียดหยามด้วย
ค่ะ
ดูถูกด้วยล้อเลียนด้วย นะล้อเลียนเรื่องสังขารเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเขาทำเยอะแยะ ฉะนั้นเมื่อ เมื่อพรรคเพื่อไทยไม่ดำเนินการบนพื้นฐานที่เป็นประชาธิปไตย โดยโดยออโต้นะโดยออโต้ ถึงจะไม่เป็นศัตรูกันเนี่ยมันเป็นฝ่าย ตรงข้ามทันที
ค่ะ
ซึ่ง ไม่สามารถที่จะไปโอบอุ้มไม่สามารถที่จะไป ประนีประนอมอะไรได้
อืม
มันแยกผมว่ามัน มันพื้นที่มันแยกได้เลยนะ
ค่ะ
มันไม่มีรายละเอียดที่มันขมุกขมัวแยกไม่ได้
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเขา ถ้าเขาบอกว่าอันนี้มัน มันมัน มันกระทบจุดยืนของณัฐวุฒิโดยตรงนะว่าจุดยืนของณัฐวุฒิวันนี้เนี่ยมัน มันเป็นเรื่องประชาธิปไตยหรือ หรือไม่ประชาธิปไตยยังมีเรื่องนี้อยู่ป่ะหรือ ตัดสินใจบนพื้นฐานเรื่อง อำนาจไม่ได้ตัดสินใจเรื่องประชาธิปไตยหรือไม่ประชาธิปไตย
อืม
อันนี้ผมฟังแล้วผมไม่ชัด ว่าเขาตัดสินใจ ตรงไหน
ค่ะ
ถ้าถ้าเขาตัดสินใจบนพื้นฐานประชาธิปไตยเนี่ย วันนี้พรรคเพื่อไทยไม่ใช่แล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าตัดสินใจเรื่องอำนาจคำอธิบายที่เขาพูดอันเนี้ย ถูกต้อง
อืม เอาจริงๆแล้วถ้าถ้าจะให้อธิบายถึงหลักยืนตามหลักประชาธิปไตยแล้วก็อุดมการณ์ กับการกล่าวหากันว่าเขวี้ยงหินนะคะคุณจตุพรการที่เรากล้าที่จะบอกเพื่อนคนหนึ่งถึงการเดินออกนอกลู่แล้วเนี่ย มันไม่น่าใช่การเขวี้ยงหินไหมคะ
คือการเมือง
อ่า
เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประเทศ
อืม
ถ้าผมไปเฟี้ยงใส่บ้านนายกทักษิณเนี่ยไอ้เนี่ยใช้ไม่ได้
เออ เออใช่
อืม
แต่ว่าการไปวิพากษ์วิจารณ์พรรคเพื่อไทย ที่ตระบัดสัตย์นะต้องใช้คำนี้ว่าที่ตระบัดสัตย์
อืม อ่า
คือประกาศไว้กับประชาชนอย่างหนึ่ง
ค่ะ
และไม่ปฏิบัติตามที่ประกาศเนี่ยไม่ใช่เป็นการเฟี้ยงหิน
อืม
เพราะฉะนั้นการที่ตัวเองไม่ได้กล้าวิพากษ์เพราะตัวเองมาส่งเขาจนถึงสุดทางเนี่ย
อ่าส่งให้ไปจับมือกันนั่งร้านด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
ส่งให้ไปจับไม่ไม่ไม่ได้คัดค้าน
อืม
นะครับคุณต้องยืนขวางเนี่ย
ค่ะ
คือถ้าเป็นผมอยู่เนี่ยผมยืนขวางนะ และผมพฤติกรรมผมชัดเจน เพราะฉะนั้นการยกตัวอย่างใดๆก็ตามเนี่ย นะครับไอ้เรื่องไอ้พรรคเพื่อชาติบ้าบอคอแตกอะ
ค่ะ
ผมอยากให้สรยุทธ์เนี่ย นัดไปเจอที่กลางรายการจะได้ชี้หน้ากันได้ถูกอ่ะคนอย่างผมเนี่ยต่อหน้าง่ายกว่า
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่าไอ้การอธิบายภาษาเนี่ย ประดิษฐ์ถ้อยคำอย่างนี้มันไม่แฟร์ ถ้าคุณเป็นอะไรที่ไหนก็ไม่รู้ในว่าไปอย่าง ไอ้นี่คุณก็เป็นแกนนำคนหนึ่งเป็นนักพูดที่ปลุกผู้คนเนี่ย สารพัดเนี่ยนะครับที่อธิบายความนะครับสุดยอดของความเป็นมนุษย์แล้ว คุณมีหน้าที่มาส่งให้เขาและเชื่อว่าเขาได้เป็นแล้วแล้วไปด้วยไม่ได้ ทั้งที่คุณเองมีสิทธิ์ที่จะยืนขวาง
อืม
ว่าพรรคเพื่อไทยไปกระทำกระบัดสัตว์แบบนี้ไม่ได้
อืม
ผมเป็นคนบนเวทีปราศัยรับไม่ได้ ขาดกันเนี่ยแบบนี้ก็ว่ากันนี่
อืม
มันไม่ใช่เรื่องบ้าน ถ้าบ้านของนายกทักษิณเราไม่พอใจแล้วไปเฟี้ยงไอ้เนี่ยเราไม่ถูกต้อง
อ่าอันนั้นอันนั้น
ค่ะ
แต่นี่เป็นพรรคการเมือง
อืม
นะครับเป็นพรรคการเมืองไม่ว่าพรรคไหนก็ตาม
ค่ะ
ที่ตระบัดสัตย์กับประชาชนเนี่ย ก็คุณยังวิพากษ์วิจารณ์รวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐโครมโครมตอนหาเสียงเลือกตั้ง
ค่ะ
แต่วันนี้มาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
หรือคุณณัฐวุฒิมองว่าแม้จะยืนค้านก็ไม่สามารถต้านแรงนี้ได้คะ
ผมไม่ต้องการความสำเร็จว่าคุณจะค้านสำเร็จหรือเปล่า แต่จุดยืนที่หมายถึงส้นตีนนะคุณจะยืนอย่างไรต่างหากแล้ว
อืม
นี่มันเรื่องใหญ่คุณคุณอธิบายตอนปลายทางนี่ผมพยายามระดับสับฟังด้วยด้วยความเข้าใจนะ
อืม
เพราะอะไรครับว่าเพราะคุณเป็นคนปลุกประชาชนเขา ว่าให้มาสู้กับใคร นะครับและจะนำพาไปสู่อะไร ยืนกรานจุดยืนนี่ปลุกเนี่ยนะครับและสุดท้ายมันผลลัพธ์มันตรงกันข้ามหมด และเสร็จแล้วก็ใช้วิธีเอาผ้ายันไปปิดว่าไม่ไม่เฟี้ยงหินใส่บ้าน ไอ้นี่มันไม่ใช่บ้าน มันคือพรรคการเมืองที่ไปไปตระบัดสัตย์สิ่งที่ให้ไว้กับประชาชนคุณจะไปการันตีและไปขึงผ้ายันให้เขาสิ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพรรคการเมืองถ้าตระบัดสัตย์เนี่ย มันใช้ไม่ได้และต้องกล้าจะที่จะวิพากษ์
อืม
และความเป็นจริงต้องการจะพูดซึ่งหน้า
อืม
จะได้พูดกันได้หมด
ค่ะ
เก่งกันนักหนา
อืม
คือมันคือตอดเล็กตอดน้อยคือไม่ใช่สันดานผมนะผมจะบอกให้ คือหมายความว่า นักพูดเก่งเนี่ยก็มาเจอกันหน่อยดิ คือจะได้พูดกันได้หมดเลย สิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือว่า คุณทำได้มากกว่านี้จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตาม
อืม
แต่เมื่อคุณเป็นคนปลุกก็ไอ้ธาริศเพิ่งพูดไม่กี่วันก่อนเข้าคุกอ่ะ
อืม
คุณยังมาโพสต์ตามเลยเรื่องหรือว่ายังไงอ้วไม่ยอมเนี่ย
อืม
แล้วสุดท้ายเป็นยังไง แบบแบบมามามาส่งผมมาได้เท่านี้มา
อืม
นะครับ มันโอ้โหมันมันคือพูดกับใครก็พูดได้แต่ว่าก็ถองใช้โอกาสถองหน่อย แล้วเพื่อจะเอายันว่าที่ไม่ไปวิพากษ์เพราะไม่ต้องการเฟี้ยงหินใส่บ้าน
อืม
ไอ้นี่มันพรรคการเมือง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นพรรคการเมืองที่ตระบัดสัตย์ อย่างไรมันก็ต้องประนามเพราะมันเกี่ยวข้องกับประชาชนเนี่ย
อืม
แล้วผมสาปแช่งด้วยพวกนี้ไม่ได้
เออ